เป็นยังไงบ้างคะ คุณเจ้าสาวเป็นไงบ้าง แก๊งของแก๊งนะคะ แก๊งแตกๆที่ขายออกคนแรก ในขณะที่คนนี้และอีฉัน
ไม่ต้องสืบค่ะ ไม่มีมี่แววค่ะ
ปกติเลิม
ปกติเลิมๆข้ามไปเลยค่ะ ข้ามฉันไป
น่าสดมากค่ะ รับบทเป็นช่างภาพค่ะวันนี้แม่ป้าขายทอดมัน อันนี้ช่างกล้อง เอ้ย ช่างถ่ายรูป ช่างแต่งตัว ช่างกล้องค่ะ เจ้าบ่าวนะคะ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวทำอะไรเอ่ย
ยิ่งเยอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ไปใส่บาตรมา
เสื้อเลอะไง
รับบทพ่อบ้านจำเป็น
ซ้อม ซ้อมไว้
เอ้ยใช่เหรอ ลงเครื่องเดียว
น้อง
ได้ฉันอยู่กับน้อง
นี่
ได้
โอ้โห เจ้าบ่าวกินมาม่า
โจ๊กครับ
อ๋อ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่า
พ่อบ้านสุดๆพ่อบ้านใจกล้า ผ้าก็ซักเอง
ชุดก็รีดเอง
ชุดก็รีดเอง
ด้วย ชุดก็รีดเอง
ข้าวนะคะ ข้าวเช้าก็คือโจ๊กครับ อันนี้อะไรคะคุณ
ให้เธอสองคนดูกันเป็นสองคนแรกเลย
ตื่นเต้นนะมึงกูรู้สึก
ไม่อันนี้ต้องอยู่ข้างหลัง
หนักนะ
อ่ะลุ้นอุ้ย
อันนี้มันคืออัลบั้มเหรอ
เลิศมาก อันนี้ชุดที่ใส่วันนี้เหรอคะ หรือว่าไม่ใช่ อันนี้คือ
ชุดพรีเวดเฉยๆจะได้มีโอกาสแบบนี้ไหมวะ
อะไรนะคะ
จะได้มีโอกาสแบบนี้ไหมเพื่อน
คุณพูดใหม่ได้ไหม
ได้ครั้งเดียวค่ะ
โอ้สวยจังสวยจัง
เออ ชื่ออะไรแล้วนะ
คุณชายจุฑาเอ
คนนี้กับคนนี้ คนเดียวกันไหมคะคุณผู้ชมดิฉันมีความ
ยังไม่ได้แต่งนะ
สวยมากสวยมาก ผมดูมีชีวิตสุด
แม่ก็น่าติดไปหน่อยมีป่ะ
เดี๋ยวมาเคาะประตูนะ
เมียมาเฟียสุด
เราไอ้นี่โทรศัพท์มันเป็น
อะไรนะ
แค่ไฟล์รูปอย่างเดียวอะไม่ retouch
ความในใจจะบอกวันนี้
30,000
ฉันรู้ว่าพี่ฉันเป็นยังไงค่ะฉันรู้ค่ะ
เธอ นี่ฉันบีบแล้ว
ฉันรู้หมดเลย
ตอนแรก170กว่ารูป
ความลับนางฟ้า
เออตอนแรก 170 กว่ารูป
น้องเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวมาแอบเมา
โอ้โห
พี่อย่างน้อยแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
บอกเลยคำคำนี้เจ็บมาเยอะ เบเนดิกนี่ฉันก็จ่ายเพื่อให้เขาไปได้ไปถ่ายที่นี่
อะไรนะเอกเบเนดิก
เออ
มึงนี่คือคนที่ไม่เข้าพวกที่สุดกูบอกเลยอีแม่ป้าไข่ทอดมัน กูเหนื่อยใจมากกับคุณผู้ชมกับเพื่อนคนนี้ เหนื่อยใจมากถ้าจะทำ wedding studio คือต้องหยุดตีกันก่อนนะกูกับมึงก่อน
ชื่อร้านเอกเบเนดิกค่ะ
เอ็กเบเนดิก
ทีมงานก็คือของกิน
Hello everyone ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะวิ สวยมาก ผม by ช่างเฟิร์น หน้าแต่งเอง หาองศาแสงไม่มีแสงเลย
ใน YouTube ก็น่าจะมีแต่
นี่ค่ะ เป็นไงคะ วันนี้แต่งธีมอะไรคะ เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไร
เจ้าสาว อุ้ยเพื่อนเจ้า
อุ้ย
ชมพู
สาว
อุ้ยอุ้ย
ได้เสร็จแล้วค่ะ
ของพี่เมื่อไหร่คะ คิวของพี่เมื่อไหร่คะวันนี้จะได้ดอกไม้ไหม
รุ่นก่อนเลยค่ะ
เธอเหลือปากเธอต้องเลือกแล้วว่าปากเธอจะเอา
เนี่ยบอกเขาเร็วพี่วันนี้จะได้ดอกไม้หรือเปล่า ดอกไม้อย่าลืมนะ
ให้น้องเลย
หรือว่าเธอคิวถัดไปหรือเปล่า
อ๋อ ของหนูคงได้ไปใส่ใจกันเฉยๆอะค่ะแล้วคุณพี่ล่ะคะ
ปาก
วันนี้จะได้ดอกไม้ไหมคะ
ปาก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 เหลือปาก
แล้วของพี่ล่ะคะ จะได้ดอกไม้ไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
จีบไม่ได้นะคะ พี่หนูมีแฟนหมดแล้วค่ะ
นี่มันสีอะไรมันสีเลอะ
อุ้ย
อาจักนี่
โดน อุ้ย
อะไร
โดนแสงแล้วคือ
ที่อุ้มเอาไว้ตัดก็คือ
โดนแสงแล้วคือ
เป็นบ้าน้องกูเหมือนเป็นบ้า
ปังมาก ปังมากไม่ต้องจ้างช่างเลย
อุ้มไปตัดก็คือตัดออกหมดเลย
เออนี่คือสีสวย
อุ้ยทุกคนดูดิ
มาเฟิร์นกูพร้อมแล้วอ่ะมีแป๊บนึงเอาไปขี่ให้เอาแป๊บนึง
ช่างวุ่นวายมากค่ะตอนนี้
โอ้ยตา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 ย
ในการวุ่นวาย
สวยช่ำ
โต๊ะที่กินภาษาจะหักไหม
มันไปใส่ชุด
กูต้องรื้อออกไหมนะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
นะคาเฟ่ตรงนี้อยู่ นี่ไอ้ตึกดำๆเนี่ยคาเฟ่
สวย ให้3 คำขอ3 คำ
เยอะมากแม่
เยอะ เยอะมากอีกแล้วขอ3
สวยอยู่สวยอยู่
คำ
สวยอยู่ค่ะ
สวยอยู่ค่ะ3 คำค่ะ น่ารักจัง โอ้ยย้อนแสงด้วยอ่ะ3 คำค่ะ
อยากแต่งบ้างค่ะ
อุ้ย3 คำเหรอคะ
มาขอเถอะ
ช่างมันเถอะ
ก็ได้ยินพี่ตองเรียกชื่อพี่อุ้มมาตลอดนะคะ เราก็เลยอยากจะให้พี่ตองเรียกชื่อพี่อุ้มโดยที่ไม่มีคำว่าอุ้มสามคำดังๆค่ะไม่ใช่ไหม
เจ้าบ่าวปัดนิดนึงครับเจ้าบ่าวปัดหน่อย
แล้วก็ชี้ลงไปเลยชี้ลงไป มันก็ให้ของครับขอบคุณเขาครับ แบมือรับด้วยลูก มือที่ว่างอยู่ครับลูบศีรษะได้ครับ
เจ้าบ่าวเงยหน้ามองกล้องครับนับ1 2 3 สาวปิดหน้ามองกล้องนิดนึงค่ะ
ครับ
หน้ามองกล้องนะครับนับนะครับ โอเคนับ1 2 3
โอเค แต่เขาบอกว่าให้วันนี้วันเดียว
อุ้ย สวยมากแม่ เป็นเจ้าสาว อุ้ย สวยจึ้งมากค่ะ
ข้างบนยังไม่เสร็จ ยุ่งมากค่ะฉันเครียดมากตอนนี้ความเครียดน่ารักมากวันนี้
โอ้ยน้องไอแม่แหม่มเป็นไงคะ วันนี้มาอวยพรบ่าวสาวด้วย ใครคะพี่เชน
ไป
วันนี้มาอวยพรบ่าวสาวเหรอคะ แต่งเมื่อไหร่คะอ้าวยัง รับดอกไม้นะคะ วันนี้รับดอกไม้นะคะ รับดอกไม้
เอ๊ยยังไง
เดี๋ยวหนูจะแย่งด้วยเหมือนกัน
ไว้นะครับเพื่อจัดงานตรงหน้าต้นคริสต์มาสนะฮะ
ป๊อป
ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ plan กันมาแบบ
ทุกคนไปไหน
เขาเป็นไฟเย็นมันหมายความว่าไงนะ
อย่างยาวนาน โดยผม plan เป็นหลักแล้วก็ได้น้องผู้ชายคนนี้แหละที่คอยช่วยเราช่วย support ทุกอย่างแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่ไปร่วมงานวันนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นทางฟิตเนสของผมเองและน้องปิ้งน้องเฟิร์นนะครับที่ได้ไปร่วมแบบเซอร์ไพรส์นะครับ
โดน mention
เจ้าสาวของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เรามาใน ความรู้สึกของทางเจ้าสาวกันบ้างนะครับ
ได้เจอพี่ตอง เขาทำให้อุ้มรู้ว่าจริงๆความรักมันไม่ได้มีอะไรยากเลยค่ะ เหมือนเขามา ในช่วงเวลาที่ถูกเวลา เพราะนั้นอุ้มเลยคิดว่าการรอคอย ที่ยาวนานกว่า30 ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามาก ที่ได้เจอพี่ตองในวันนี้
สามคำที่อยากให้อุ้ม บ้านอบอุ่น ครับ
เอาแล้วนะ
ยิ้มเยอะๆครับไม่อยากเตะกระโปรงเลยเตะแรงๆเลย
เตะแล้วค่อยเดินจ้า
ดีครับเตะแรงๆเตะแรง
เดินเดินยิ้มให้เพื่อนทักทายเพื่อนก็ได้ครับ มองหน้ากันยิ้มสักนิดนึง
ร้องให้ทำไม
ยืนตรงนั้นเลยหยุดก่อนหยุดก่อนมองกล้องนะมองกล้องกลางครับเลยยิ้มเยอะๆครับมองหน้ากันนิดนึง
มองหน้ากันมองหน้ากัน
จมูกชนกัน
จมูกชนกันหน่อยจ้า
เออาตุ๊เออาตุ๊
ค้างไว้ค้างไว้โอเคเดินต่อได้เลยครับ
บอกว่า
เพื่อนนะมองที่เพื่อนเยอะๆนะ
มองเพื่อนๆมองเพื่อนๆทักทายเพื่อนๆยิ้มให้เพื่อน
มาเอานะ รออยู่นะ
บอกเลยนะ
มานะ มานะ เพื่อนๆเรียบร้อยครับเอาแขนลงได้ครับ
และแล้วนะครับก็ถึงช่วงเวลาที่คนโสดนะครับ ทุกคนนะครับรอคอย เชิญนะครับ เจ้าบ่าวไม่ใช่เชิญเจ้าบ่าว <laughs> เชิญเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ยังโสดอยู่นะครับ ด้านหน้าเวทีเลย เชิญเลยครับทุกท่านเลยครับ
ต้องคนโสดเท่านั้นเหรอคะ
เปลี่ยนให้เจ้าบ่าวโยน
ไม่โสดก็เข้าได้ครับผม
สบายใจไม่โสดก็ได้ค่ะ มาข้างหน้าเลยค่ะ
สำหรับคนที่ไม่โสดนะครับแล้วมีแผนแต่งงานนะครับหรืออยากแต่งงานในเร็ววันนะครับ จะบอกว่าขลังมากนะครับพิธีนี้
ต้องจ๋าต้องประคองหลังไว้นะคะ
เฮ้ยทำไมเราไม่ไปรับไม่เอาอ่ะสู้พี่ก็ได้กลัวได้ใช่ไหม
เธอ
ให้พี่ปิ๊กปุ๊กขอถ่ายเพื่อนก่อน
ควรรับ เมื่อกี้เป็นช่างไฟ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมองหน้ามองกล้องเอ้ยมองกล้องนับนะครับรอยยิ้มนะ เดี๋ยวนะนับนะครับ1 2อีกทีหนึ่ง 1 2
จอยมึงโอยเลยอาจจะไม่ถึงจอยนะคะมึงเทคเลยนะ กินเสร็จปุ๊บมึงเลยนะ
ไปเลยไปอัพเลยจอย
ไปรักโยนต่อ
โอเคครับเพื่อนเจ้าสาวนะครับ เตรียมตัวนะครับเพื่อน
เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าเพื่อนเจ้าสาวมีใครบ้าง
ขยับขึ้นมาอีกได้นะคะขยับขึ้นมาอีกได้นะ ขยับขึ้นอีกได้นะคะขยับขึ้นอีกได้นะ
โยนให้โกไอมาข้างหน้าเลย
มาใกล้ๆเลยครับ
คนไหนชื่ออะไร
มาค่ะคิวถัดไปคิวถัดไปเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ดอกไม้จะตกประมาณนี้ครับดอกไม้
ใครเล็งไว้นะครับดอกไม้จะตกโซนด้านหน้านะครับ
เฟิร์น เจ้าสาว request แล้วเร็ว
ใครเดินแล้ว
ขยับขึ้นหน้าอีกหน่อยนึงนะครับ
เพื่อนๆโบกมือ bye bye หน่อยจ้าโบกมือ bye กล้องวิดีโอหน่อย โยนมาทางนี้โยนทางนี้
ทางนี้ค่ะ
โมฉันคาดหวังกับเธอ
ล็อกเป้านะครับล็อกเป้า โอเคระวังนะครับเตรียมตัวนะครับ 1 2 3หลอกครับหลอกครั้งแรกหลอกครับครั้งที่สองก็จะหลอกต่อนะครับ โอเค เจ้าสาวพร้อมไหมครับชูเรียบร้อยนะครับโอเคเตรียมตัว 1 2 3
สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากยิ้มยิ้มสวยมากสวยที่สุด
ยิ้มไปเลยยิ้มอย่างเดียว
สวยหล่อมากเลย เลิศเลิศ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนึงก่อนละกันเนาะมา
เลิศเอาฉันเข้าไป
รอยยิ้มนะนับ1 2อีกเทคหนึ่งนะคะแป๊บนึงนะ รอยยิ้มนะจ๊ะนับ1 2มองหน้ากันนิดนึงจ้ะนับ1 2
เป็นฟุตแบบ
อุ้มน้องเข้าบ้านเย้
สัมภาษณ์ความรู้สึกตอนนี้ค่ะ
พร้อมทิ้งตัว
ตกอยู่ในภาวะ
อันนี้ขนาดอันนี้ดูเหนื่อยแบบเหมือน
เหนื่อยยังสวย อยากทิ้งทั้งตัวและหัวใจ ใครสักคน
ต้องมีด้วย
เลิศมากเขาเรากับเรา
มี production มาก
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Sissy Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ